ขออภิวาทมูลบาทพระศาสดา ด้วยศรัทธาสูงส่งแด่องค์ศรี ขอน้อมกาย วาจาใจ ใคร่พึงมี สดุดีองค์นาถะพระทศพล นับยี่สิบอสงไขยเศษแสนกัป มาเกิดดับทิ้งกายหลายแห่งหน เพียงหวังเพื่อโพธิญาณงานของตน เพื่อหวังผล รื้อเหล่าสัตว์ตรัสรู้ธรรม เขียนร้อยกรองมาแซ่ซ้ององค์สัมพุทธ ประเสริฐสุดเหนือโลกโศกทั้งสาม พระชินสีห์เลื่องชื่อระบือนาม ทั่วเขตคามไทยแขกฝรั่งยังบูชา อันธรรมใดใครพบประสบสุข หมดความทุกข์สิ้นชาติวาสนา หมดเวียนว่ายตายเกิดกำเนิดมา หมดโศกา ตัดอาลัย ไปนิพพานเทอญ ขอถวายบทร้อยกรองนี้เพื่อเป็นพุทธบูชา แด่องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยความเลื่อมใสอันยิ่ง ด้วยอานิสงส์นี้จงเป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้า ตลอดจนท่านผู้ฟังทั้งหลาย จงมีแต่ความสุขความเจริญทุกท่านเทอญ